เหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง เป็นองค์กรการกุศล ดำเนินการเพื่อมนุษยธรรม ตามหลักการกาชาดสากล มีภารกิจในการปกป้องชีวิตและสุขภาพของมนุษย์ มุ่งเน้นการส่งเสริมและช่วยเหลือประชาชน ผู้ด้อยโอกาส ด้วยจิตสาธารณะ ให้มีสุขภาวะที่ดี พร้อมสำหรับวิถีชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง ภายใต้การนำของ นางนิสากร วิสิตสรอัต นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง พร้อมด้วยนางโสภิตนวลน้อย รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง นางสาววิชุตา แก้วสิริ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง นางนงลักษณ์รักพันธ์ ผู้ช่วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง นางจันทิมา เตกฉัตร ผู้ช่วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง นายธรวุฒิช่วยเกิด เลขานุการเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง นางสุดา รัตนพันธ์ เหรัญญิกเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง และคณะกรรมการสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง ได้ร่วมกันขับเคลื่อนปฏิบัติหน้าที่ ช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดพัทลุง ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุข ปวงประชา เป็นที่พึ่งพาของผู้ยากไร้ อย่างเต็มกำลัง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง ดำเนินกิจกรรมตามยุทธศาสตร์สภากาชาดไทยแล้ว ดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง การบริการโลหิต ชีววัตถุ ดวงตา และอวัยวะอย่างครบวงจร ตามโครงการจัดกิจกรรมรับบริจาคดวงตาและอวัยวะ รับบริจาคดวงตาจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ราย รับบริจาคอวัยวะ จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ราย ยุทธศาสตร์ที่สอง กิจกรรมรับบริจาคโลหิต ให้มีปริมาณเพียงพอ ปลอดภัย และมีคุณภาพ จากผู้บริจาคโลหิต ด้วยความสมัครใจ ไม่หวังสิ่งตอบแทน หนึ่งคนให้ หลายคนรับ ให้โอกาสตัวเอง เท่ากับให้โอกาสผู้ป่วย โดยรับบริจาคโลหิตแล้ว จำนวน สามพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ยูนิต ยุทธศาสตร์ที่สาม การช่วยเหลือผู้ประสบภัย เป็นไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ตามโครงการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย วาตภัย อัคคีภัย และธรณีพิบัติ โดยมีการช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย จำนวนสี่ครอบครัว มอบถุงยังชีพ ช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบอุทกภัย จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเจ็ด ชุด ยุทธศาสตร์ที่สี่ พัฒนางานด้านอาสาสมัคร เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิต ดังนี้ หนึ่ง โครงการเยี่ยมผู้สูงวัยจากใจกาชาด จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบห้า ราย มอบเงินสงเคราะห์รายละ หนึ่งพัน บาท และชุดอุปโภคบริโภครายละ หนึ่ง ชุด สอง โครงการกาชาดห่วงใย เยี่ยมสมาชิกผู้สูงวัยจำนวน สิบ ราย สาม โครงการสนับสนุนกิจกรรมจังหวัดเคลื่อนที่ เพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้ยากไร้ ด้อยโอกาส โดยเฉพาะท้องถิ่นทุรกันดาร โดยมอบชุดอุปโภคบริโภค จำนวน ห้าร้อยห้าสิบ ราย สี่ โครงการช่วยเหลือผู้ป่วยโรคไต จำนวน สามสิบ ราย มอบเงินสงเคราะห์รายละ สามพัน บาท ห้า โครงการสงเคราะห์ช่วยเหลือราษฎร ที่ประสบความทุกข์ยาก เดือดร้อน และผู้ด้อยโอกาสในท้องถิ่นทุรกันดาร จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ราย หก โครงการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ พอสว เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย ผู้ทุกข์ยาก เดือดร้อน และผู้ด้อยโอกาส จำนวน ห้าสิบห้า ราย โดยมอบเงินสงเคราะห์รายละ หนึ่งพัน บาท และชุดอุปโภคบริโภครายละ หนึ่ง ชุด เจ็ด โครงการช่วยเหลือด้านอาชีพแก่ครัวเรือนผู้ประสบปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ จำนวน หนึ่ง ราย แปด โครงการสนับสนุนและส่งเสริมกิจกรรมยุวกาชาด อาสากาชาด และจิตอาสา ตลอดถึงอาสาสมัครสภากาชาดไทย จำนวน สามร้อย ราย เก้า โครงการเยี่ยมนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ ทุนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้า ทุนมูลนิธิสงเคราะห์เด็กของสภากาชาดไทย สึนามิ จำนวน ยี่สิบห้า ราย พร้อมมอบเงินทุนรายละ สองพัน บาท สิบ โครงการเลี้ยงอาหารกลางวันนักเรียนชนบท เด็กด้อยโอกาส และเด็กพิการเรียนร่วม จำนวน หนึ่งพันแปดร้อย ราย สิบเอ็ด โครงการมอบทุนการศึกษาเด็กดีศรีกาชาดจำนวน สามสิบสาม ราย รายละ หนึ่งพัน บาท สิบสอง โครงการส่งเสริมและพัฒนาการพูด อ่าน เขียน ภาษาไทย จำนวน หกสิบเจ็ด ราย สิบสาม โครงการสร้างบ้านกาชาดจังหวัดพัทลุง เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จำนวน สิบเอ็ด อำเภอของจังหวัดพัทลุง อำเภอละหนึ่งหลัง หลังละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงปีปัจจุบัน รวมทั้งสิ้น แปดสิบเจ็ด หลัง ยุทธศาสตร์ที่ ห้า ระบบบริหารจัดการองค์กรอย่างมีประสิทธิภาพ เหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง ร่วมในกิจกรรมพิเศษอื่นๆ ทั้งงานรับเสด็จ งานรัฐพิธี บันทึกเทปถวายพระพร และงานสังคมอื่นๆ อีกมากมาย เหล่ากาชาดจังหวัดพัทลุง จะยังคงมุ่งมั่น สงเคราะห์ช่วยเหลือ ให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความสมบูรณ์พูนสุข สมตามคติทัศน์ของเหล่ากาชาดจังหวัดที่ว่า บำบัดทุกข์ บำรุงสุขปวงประชา เป็นที่พึ่งพาผู้ยากไร้ เป็นองค์กรการกุศล มุ่งผลบรรเทาทุกข์ เพิ่มพูนสุขคุณภาพชีวิต ใช้ความคิดร่วมกัน สร้างสรรค์อย่างมีประสิทธิภาพ